สวัสดีครับ นี่ต้นรวงผึ้งนะครับ ต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบนะครับ เอ่อตอนแรกคุณตาก็ไม่รู้ว่าไอ้ต้นรวงผึ้งเนี่ยพอมันออกดอก มันจะเป็นยังไง นะครับพอมันออกดอกจะเป็นไงอ๋อดอกมันสีเหลืองนะครับดอกมันสีเหลือง อ่าคุณตาก็ไม่เคยเห็นดอกมันสักทีเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นวันนี้มันเพิ่งออกดอกมา แล้วจะออกดอกอ่าเต็มต้นทีเดียวแต่ข้างบนอ่าดอกมันยังไม่บาน นะครับถ้าดอกมันบานเต็มที่มันจะเหลืองเต็มต้นนะครับ มันจะเหลืองเต็มต้นเลย นะครับมันจะเหลืองเต็มต้นเลย อ่าเราก็ <coughs> อ่าอยากจะเก็บ ภาพประทับใจนี้ไว้ นะครับภาพประทับใจนี้ไว้ ไว้อ่า แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันที่สิบเอ็ดเนี่ย เราจะเดินทางไป อ่า อ่า พบน้องๆที่ที่กรุงเทพนะครับพบน้องๆที่กรุงเทพ เพราะว่า น้องเข้ามาจาก อเมริกานะครับ น้องเข้ามาจากอเมริกาเราก็จะไปพบเป็นกำลังใจให้เขาหน่อย นะครับเป็นกำลังใจให้เขาหน่อย อ่า <coughs> เขาก็อยากที่จะ พาเราไปเที่ยว นะเขาก็อยากจะพาเราไปเที่ยว อ่าไปเที่ยวเอ่อ อ่าทางทางใต้ทางกระบี่ นะครับทางกระบี่ เราก็อ่า อยากจะไปกับเขานะครับอยากจะไปกับเขา นะครับนี่ก็ดอกทั้งนั้นเลย นะครับดอกเต็มไปหมด นะครับเต็มไปหมด อืม <laughs> อ่าตอนแรกคุณตาคิดว่าอ่าเห็นคุณยายบอกว่าเฮ้ยดอกอ่า อ่า รวงผึ้งน่ะ มันออกดอกแล้วนะดอกรวงผึ้งแล้วมันออกดอกเอ้ยเราบอกไม่ใช่ไอ้สีเหลืองๆน่ะไม่ใช่ดอกแต่มันเป็นใบอ่าใบ ที่ต้นรวงผึ้งมันจะผลัดใบ เขาบอกไม่ใช่ไปดูอ่ะคุณตามาดูโอ้ยดีใจนะครับดีใจ ว่าอ่า มันเป็นต้นรวงผึ้งจริงๆ นะครับที่ ที่ออกดอกมานะครับที่ออกดอกมา ดอกมันจะเต็มไปหมดนะครับดอกมันจะเต็ม ไปหมดนะครับ เต็มไปหมดแต่ที่เห็นดอกสีชมพูบ้างอะไรบ้างนะ อย่าไปตกใจนะครับไม่ใช่ดอกของต้น รวงผึ้ง นะครับ ไม่ใช่ดอกของต้นรวงผึ้งแต่เป็นดอกของ อ่ากุหลาบ นะครับกุหลาบสี อ่ากุหลาบสีชมพูบ้าง กุหลาบสีแดงบ้าง นะครับกุหลาบสีแดงบ้าง นะครับ คุณตาก็อยากจะให้ดูนะครับ อยากจะให้ดู ใกล้ๆว่าดอกมันสวยขนาดไหนนะครับ ดอกมันสวยขนาดไหน เพราะว่ามันจะมี เกสรเล็กๆ <coughs> เกสรเล็กๆยื่นออกมานะครับ ยื่นออกมา แล้วก็จะมีดอกเล็กๆขึ้นอีกเต็มเลยแต่ละ แต่ละยอดแต่ละยอดเนี่ย คุณตาก็คิดว่า อืม คุณตาก็คิดว่า ว่ามันจะออกเต็มไปหมดเนี่ย คุณตาคงยัง คงยัง กลับมาแล้วก็คงยังเห็นมันอยู่นะ คงยังเห็นมันอยู่ นะคงคงยังเห็นมันอยู่ นะครับ อ่า โอ้ สู้ความสวยงามมันไม่ได้ นะครับ ความสวยงามของมันจะสวยจริงๆนะครับ จะสวยจริงๆนะครับ อืม อ่า นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม โอ้ย งามเนาะ งาม นะครับ งามมาก อ่า คุณตาก็จะเก็บ มันไว้เป็นพระอาเก็บมันเป็นไว้เป็นภาพที่ระลึก นะครับ อ่า คุณตาก็ อ่า ให้คน คน อ่า ดูแลสวนเนี่ย เอา ปุ๋ยใส่ให้มัน ปุ๋ยที่เราใส่เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับ เป็นปุ๋ยคอก นะครับ เอ๊ะ แต่ว่าตอนนี้คุณตายังไม่ได้เห็น อ่า แมลงนะครับ แมลง นะครับ โอ้ย สวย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  อ่า นะครับ ก็ขอลงแค่นี้นะครับ ขอลงคลิปแค่นี้ เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับ สวัสดีครับ อ่า เอาละดูไป เพลินเพลินนะครับ เพลินเพลิน นะครับ อ่า ข้างล่างนี่มันจะยังไม่มี นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ